สวัสดียามเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าบ้านมานะคะ ให้ดูสวนค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นสนามหญ้าที่แบบว่าแห้งมากนะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นะคะ ก็เป็นเหล่าเป็นเก่าเป็นกอนะคะ เขาก็รื้อไปรอบนึงแล้วก็ปลูกให้เพิ่มให้ใหม่เนาะ เป็น น้องสะใภ้เขาทำให้นะคะ พื้นที่เราก็ยาวสุดถึงนู่นแล้วค่ะ ลึก หน่อยนึง40 เมตรนะ ไม่รู้20 เมตร พื้นที่มัน800 ตาราง จำไม่ได้39 เมตร ข้างหลัง19กับ20เนาะ อันนี้ที่พักอาศัยก็จะเป็นบ้านเป็นบังกะโลนะคะ ซึ่งเป็นห้องมีแค่ห้องนอนกับห้องน้ำค่ะ ไม่มีอะไรครัวเราจะเอาออกมาทำข้างนอกนะคะ ครัวเราจะออกมาทำข้างนอกนะคะ ตรงนี้นะ ตรงที่มีอะไรบังๆนะคะ ส่วนผ้านั่นก็คือผ้าปูที่นอนของเด็กๆนะคะ เอาออกมาผึ่งลมนะคะ พี่น้อง จะยังไม่ให้เข้าไปดูข้างในนะคะ จะชมสวนดูก่อนนะคะ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทำการปรับปรุงนะคะ ขนุนจำปาดะนะคะ <laughs> ซื้อมาจากงานเกษตรนะคะ เกษตรมักลินฟ้า2 ต้นปัด ผู้ขาคือซื้อมักลินฟ้ามาปลูกหลายแท้ <laughs> จำได้ว่าสมัยนั้นมันไม่กี่บาทนะคะ เมื่อ เกือบ10 ปีแล้วนะคะ ที่สร้างบ้านหลังนี้เนาะ สร้างไว้ที่ทำเป็นแค่บังกะโลห้องเดียว เพราะว่าเรา เอาไว้เวลามาพักผ่อนนะคะ ส่วนบ้านจริงเราจะสร้าง ปีหน้านะคะ รอภาษีขึ้นก่อนนะคะ <laughs> คักบอข่อยมะม่วงนี่ก็เริ่มจับดอกแล้วนะคะ มะม่วงก็เริ่มจับดอกแล้ว แต่ว่าเราจะ ตัดลงอยู่นะคะ พี่น้องไม่อยากให้มันสูงมากเนาะ สูงมากไม่ค่อยดี อันเพกานี่ไหมดกมากเลยนะคะ ใครอยากได้มาเอาไปลาบไปก้อยได้นะคะ มะม่วงกำลังมีช่อเดียว ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ไม่รดน้ำ ส่วนมากเราจะเน้นมะนาว <laughs> ที่บ้าน มะนาวไร้เมล็ดต้นนี้นี่ ซื้อต้น หรือว่าซื้อต้นเพาะเม็ดไม่แน่ใจต้น ส่วนมากจะไร้เมล็ด ถ้าต้นนี้ซื้อเพาะเม็ด มันกว่ามันจะออกลูกเนาะจำไม่ได้ละนานแล้วนะคะ นานแล้วแล้วที่อยู่สวนก็มีอีกนะคะ เรายังใช้โอ่งรุ่นนี้อยู่นะคะ พี่น้องตอนนี้มี2 ใบค่ะ ตรงนี้อันนึงแล้วก็ด้านหลังอีกอันนึงนะคะ มะพร้าว ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเป็นมะพร้าวกะทิหรือว่า มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แต่บอกให้ซื้อมะพร้าวมาปลูกนะคะอันนี้เราไม่ได้ซื้อเอง มะม่วงนะคะ อะไรนะชนกมหาชนกนะคะ มหาชนกนะคะสองต้น ข้างหน้านี้จำได้ ฝรั่งกินจุ <laughs> อันนี้เป็นฝรั่งกินจุเนี่ย หน้าบ้านก็จะมีต้นจันผาจันใบมี แก้วมังกรนะคะ หลานชายเอาดอกกุหลาบมาปลูกนะคะไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนาะสงสัยตายแล้วนะคะ ตุยแล้วนะคะกุหลาบ แก้วมังกรของเรานะคะ ยังไม่ได้อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ทำการปรับปรุงอะไรเลยนะคะแล้วก็จะมีดอกพุธนะคะ ประตูเราก็จะล้อมไว้ประมาณนี้นะคะเพราะว่าที่ได้ล้อมประมาณนี้เพราะว่า น้องหมานะคะ สูง เฉพาะประตู180นะคะแล้วก็รวมข้างล่างด้วยอะไรทั้งหมดก็น่าจะ190 200นะคะ ต้นคูณนะคะนี่พี่น้องอยู่หน้าบ้านแล้วก็ดอก นั่นนะคะ เขาเรียกดอกอะไร ทองอุไรหรือเปล่าคะไม่รู้เนาะสีเหลืองๆหน้าบ้าน ทางเข้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสภาพ ภายนอกเนาะ บ้านสวนมัททูลา <laughs> นะคะ ส่วนตรงที่เห็นนี่ก็เป็นโรงรถนะคะว่าจะทำเป็นอู่เล็กๆนะคะไว้จอดรถซ่อมรถหรือว่าเป็นที่เก็บของนะคะ ก็จะมีโรงสีเล็กอันนึงนะคะโรงสีดีเวอร์ ของเราอันนี้เครื่องมือช่างนะคะวันนี้ช่างก็จะมาทำการปรับปรุงห้องเล็กให้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ขนของเนาะ เดี๋ยวก็จะมีการปูกระเบื้อง ประตูก็จะให้เขาตี ยิบซ้ำให้ตีเนี่ยค่ะ ปูนปลาสเตอร์อะไรก็ว่าไปเนาะ อาจจะไม่มีการปรับปรุงอะไรมากมายนะคะเพราะว่า ส่วนนี้จะเป็นที่พักชั่วคราวนะคะที่เราทำไว้เนาะ ถ้าเราสร้างข้างนอกเสร็จเราก็จะมา ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เก็บของว่างั้นเถอะเป็นโกดังค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ